สวัสดีค่ะ วันนี้มีพัสดุส่งมาถึงพี่เอเรียบร้อยนะคะ แน่นอนเลยทุกคนคะกล่องนี้ก็คือจักรวาลแห่ง VSTAR นั่นเอง ใน1ปีนะคะโปเกมอนเนี่ยเราคุยไปด้วยแล้วเราก็เปิดกล่องไปด้วยนะคะ ในรอบ1ปี โปเกมอนเองเขาก็จะมีการสรุปนะคะการ์ดที่เป็น VSTAR เจ๋งๆ บวกกับการ์ดใหม่เนี่ยมารวมกันนะคะ การ์ดชุดนี้สุดยอดมากๆนะคะ มีการ์ดที่มีสัญลักษณ์พิเศษมาด้วย พี่เอเนี่ยสั่งซื้อการ์ดนะคะจากร้านนัดการ์ดนั่นเอง นี่เตรียมเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือถ้าเรามีการ์ดซื้อการ์ด2กล่องนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการ์ดพิเศษกับเราแล้วก็พี่เอซื้อซองมาใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะ โปรโมชั่นของจักรวาลแห่ง VSTAR ชุดนี้นะคะ ก็กล่องหนึ่งนะ จะมีด้วยกันนะคะ อยู่ที่ 10 ซองนะคะ 1 กล่องเนี่ยมี 10 ซอง และใน 1 ซองนะคะ ก็จะมีการ์ดทั้งหมด 10 ใบนะคะ ราคากล่องละ 1,600 บาท เมื่อเราซื้อ 2 กล่องนะคะ เราจะได้ของแถม ว้าว สวยงามมากๆนะคะ เป็นการ์ดปิกาจูนะคะ ที่เป็น promo แบบนี้ คนก่อนที่เราจะ unbox เปิดกล่อง จักรวาลแห่ง VSTAR นะคะ เพจจะขึ้นราคาบน ebay ให้นะ ทุกคนพร้อมจะเปิดกล่องไปกับพี่เอหรือยังคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดกล่องนะ แล้วพี่เอก็จะค่อยๆอธิบายการ์ดแต่ละใบให้นะคะ รวมทั้งจะมีผลของ Data Mining นะคะ ที่เอาไปขายทำกำไรบน ebay ด้วยค่ะ ว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยมูลค่าของการ์ดเนี่ยจะสามารถเอาไปทำกำไรเท่าไหร่นะคะ ซึ่งภาษาไทยก็เป็นอีกหนึ่งภาษาที่คนทั่วโลกต้องการสะสมนะคะ การ์ดชุดนี้เนี่ยจะรวมเหล่า star ของเราเยอะมากๆเลยนะ ใครชอบใบไหนยังไง ก็สามารถจะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เรามาเปิดกล่องที่1กันก่อนเลยนะ ในกล่องนะคะจะมีด้วยกันเนี่ยอยู่ที่ 10 ซอง เรามาดูซองที่1กันดีกว่า ในการ์ดชุดนี้นะคะเพจจะมีทั้งหมด 172 แบบ 172 ใบ แล้วก็จะมีทั้งหมดเนี่ย 90 Secret นะคะที่เพิ่มเข้ามานะคะ แสดงว่าเป็นการ์ดในปีนี้ที่น่าสะสมมากๆ ถ้าน้องๆคนไหนที่เพิ่งเริ่มเข้ามานะคะ แล้วอยากจะเอาการ์ดโปเกมอนไปขายทำกำไรบน ebay เพจแนะนำว่าเริ่มชุดนี้ก่อนได้เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่า สีทองอร่ามมากเลย ถ้าเป็นภาคของภาษาอังกฤษจะใช้ว่า VSTAR Universe นะคะ เวลาเราลงขายเนี่ย ก็จะเป็นเซต Salt and Shield VSTAR Universe ค่ะ โอเค ใบแรกนี่ก็คือแบบสอบถามแน่นอน อันนี้จะเป็นการ์ด Common นะคะ ธรรมดา ว่ามีเทรนเนอร์มาแล้วนะ รวมเทรนเนอร์ นี่คือเทรนเนอร์ โอเค นี่ Energy ค่ะ เพจจะแยกเป็นแบบนี้นะ Common นี่ก็การ์ด Common ปกติ ว้าว มาแล้วค่ะทุกคน การ์ดใบนี้จะเป็นการ์ด AR นะคะ นี่ AR AR เนี่ย ในชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวย่อพิเศษก็คือ Art Rare นะคะ การ์ด AR เนี่ย จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ 37 ใบนะ ได้และ AR มา 1 ใบ เดี๋ยวเราจะแยกนะ AR 1 ใบ ตัวนี้ก็คือ VSTAR แล้วก็นี้เป็น Trainer Foil แล้วก็ Common Foil ค่ะ ใน 1 ซองนี้พี่ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเราได้ AR เราได้การ์ดที่เป็น AR เนี่ย 1 ใบนะคะ นี่ การ์ดที่เป็น AR ตอนนี้เราตามหาก็คือในส่วน AR SAR นะคะ UR แล้วก็มี Trainer ด้วยนะ อยากได้ คือใบที่เป็น AR ค่ะ ถ้าเกิดในเมืองไทยตอนนี้นะคะ จะขายอยู่ที่ 50 บาทถึง 200 บาทนะ ซองที่ 2 ของเรา Common Common Trainer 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 ว้าว นี่คือการ์ด AR ค่ะ นี่คือการ์ด AR เพได้ AR ใบที่ 2 มาแล้วนะคะ แสดงว่า 1 ซองน่าจะมี AR 1 ใบหรือเปล่า อันนี้เป็น V นะคะ นี่เป็น V แล้วก็เป็นฟอยล์ 2 ใบนะคะ เป็น3กัน Common ปกติ นี่การ์ดปกติ นี่เทรนเนอร์ ว้าว ได้ V มาค่ะ นี่ Double R มีฟอยล์ ฟอยล์เทรนเนอร์ และใบสุดท้ายคือฟอยล์พิเศษนะคะ ต่อไป เทรนเนอร์ เทรนเนอร์ ว้าว ได้ AR มาอีก1ใบนะคะ AR เนี่ย ในเมืองไทยจะขายอยู่ที่ใบละ 50 บาทถึง 200 นะ สวยมากเลย นี่เป็นมิวค่ะ นี่มิวน่ารักมาก โอเค ว้าว นี่เป็น SAR SAR นะคะ ก็คือ Super Art Rare นั่นเอง SAR คุณพระ SAR นะคะ การ์ดราคาจะอยู่ที่ 2,000 บาทในเมืองไทยนะ นี่ ได้มาแล้ว มือไม้สั่นกันเลย นี่ SAR แล้วก็ใบนี้ก็คือเป็นฟลอยของ Common นะคะ แล้วก็เทรนเนอร์ ได้ SAR มา 1 ใบแล้วนะ ต่อไป ว้าว ได้ VMAX มาค่ะ ได้ฟลอยของ Common ฟอย แล้วก็ฟอยพิเศษ ถ้าเป็นคนที่เป็นคนเล่นการ์ดนะคะ เป็น player เนี่ย การ์ดพวกนี้ใช้งานได้หมดเลยนะคะ นี่ พี่เอได้มาเป็นคู่เรียบร้อย นี่คือ V และ V Max นะคะ แต่ว่าขาดส่วนของตัว V ไปนะ ก็จะเป็น 3 ใบครบของเขาเลยค่ะ ฟอยหมดเลย 3 ใบ สำหรับนักสะสมการ์ดใบนี้เนี่ยก็สะสมได้ นะคะ สะสมได้ทุกใบเลยสวยมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดคนที่เป็น น้องๆที่เล่นการ์ดนะคะสำหรับ เป็นนักเล่นการ์ดก็สามารถเลือกชุดนี้เนี่ยไปเล่นได้เลยนะคะ ก็จะมีครบเซตแล้วก็ เล่นสนุก แต่พี่เอเนี่ยเป็นแนวสะสม แล้วก็เป็นเอาไปขายทำกำไรนะคะ ว้าว โอ้ เป็น Energy Foil พิเศษ เห็นไหมคะ นี่จะเป็นฟอยล์ด้วย แล้วก็สัญลักษณ์ของ Energy ด้วยค่ะ สวยมาก ซองที่ 8 แล้วนะคะ นี่คือซองที่ 8 Trainer Trainer Energy ว้าว นี่ได้ V มานะคะ แล้วก็ได้ฟอยล์มา 3 ใบค่ะ Trainer Trainer ว้าว ได้มิว VMAX ค่ะ แล้วก็ได้ Trainer Foil ว้าว ทุกคน อ่ะ 2 ใบนี้ก่อนนะ ก็เป็น Trainer Foil พิเศษนะคะ นี่ 2 ใบ และที่พิเศษนะคะ พี่เอได้ Radiant มานะ ซึ่งในการ์ดชุดนี้จะมี Radiant ทั้งหมดเนี่ย 6 ใบด้วยกันนะคะ ขอ SAR ลิซาดอนได้ไหม ซองสุดท้าย ของกล่องที่ 1 นะคะ Trainer Trainer ได้ V มาค่ะ และฟอยล์ 3 ใบ นี่คือ กล่องที่ 1 ของเรานะ เรามาสรุปกัน กล่องที่ 1 ก็จะมี Radiant นะคะ ได้ Radiant มา 1 ใบ ได้ส่วนของ Energy 1 ใบ ได้ S ได้การ์ดของสวยมาก SAR 1 ใบ ซึ่งมูลค่าใบนี้เนี่ยอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะที่เขาขายกันอยู่ 2,000 บาท แล้วก็ได้ AR ได้ AR มา 3 ใบ ซึ่งราคาของการ์ด AR นะคะ ก็จะอยู่ที่ 50 ถึง 200 บาท นี่ แล้วเราก็ได้ในส่วนของการ์ด V V Star แล้วก็ V Max กี่ใบเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้ 9 ใบนะคะ ดูสิ ถ้าเราจะเก็บสะสมนะคะ เราได้การ์ดที่เป็นการ์ดฟอยล์เนี่ย เยอะมากๆเลยค่ะ ดูสิ เยอะมากเนี่ยสำหรับนักสะสมเลยนะคะ การ์ดสวยทุกใบเลย ได้ทั้งฟอยล์ของการ์ด common นะคะ แล้วก็เทรนเนอร์ นี่เห็นไหม สวยมากๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เรามาแกะกล่องที่2กันนะ ซองที่1นะคะ ของกล่องที่2มาดูซิ เราจะได้อะไรกันบ้างว้าว นี่คือการ์ด AR ค่ะ สวยมากทุกคนดูสิ สวยจริงๆ นี่ ได้ AR มาแล้ว V แล้วก็มีฟอยล์อีก2นะคะโอ้ นี่มีเทรนเนอร์มา3เลยค่ะ ว้าว นี่เป็น AR ค่ะ สวยมาก สวยมากๆ นี่ ซองที่2ก็ได้ AR อีกนะคะ แล้วก็จะเป็น V ว้าว ได้มิวค่ะ มิว VMAX แล้วก็ได้ฟอยล์มาอีก3ใบ ว้าว ได้ AR มาอีก1ใบนะคะ สวยมาก สวยมากและ ว้าว คุณพระ นี่คือการ์ด SAR ค่ะ สวยมาก แสดงว่าหมดแล้วนะคะ พี่เอได้ SAR มาแล้วอีก1ใบนี้มูลค่าก็คือ 2,000 บาทนะ แล้วก็มีมิว มีฟอยล์อีก2ใบ นี่ กล่องนี้หมดแล้ว SAR ออกแล้วก็คือเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ เห็นไหม แสดงว่า1กล่องจะมี SAR 1ใบนะ และมี AR 3 ตอนนี้พี่ได้มาแล้ว2 ขาดอีก1ใบแน่ๆ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้น Radiant นะคะ ขอให้ได้ Radiant ชาลิสาแล้วกันนะ Common Trainer Common โอเคได้ V มาค่ะ แล้วก็ 3 ฟอยล์พิเศษนะคะนี่ตอนนี้อดลุ้น SAR แล้วนะ เรามาลุ้น Radiant กันค่ะ ว่าเพจะได้ Radiant อะไร อาเซอุส แล้วก็นี้ฟอยล์ของ Common 3 ใบพื้นฐาน คุ้มจริงๆ การ์ดทุกใบ สวยมาก ว้าว นี่คือ AR ค่ะ บ้าโบมีเทรนเนอร์ข้างหลังด้วย นี่คือ AR นะ แล้วก็เทรนเนอร์ ว้าว การ์ดใบนี้อยู่ที่ 500 บาทค่ะ AR เนี่ยจะอยู่ที่ 200 แล้วก็มี Energy นี่ Energy Foil นะคะอ๋อสวยมาก ได้แล้ว เห็นไหม Energy ได้อย่างละ 1 ใบนะคะ กล่องละ 1 ใบ แล้วก็พี่เอถือว่าโชคดีนะเนี่ย เทรนเนอร์เนี่ยจะเป็นการ์ดนะคะ ในระดับ SR ค่ะ นี่คือ SR นะ แล้วก็ใบนี้คือ AR นี่คือ SR ค่ะนี่การ์ดใช้งานสำหรับคนเล่นเลยนะคะ ว้าว ได้ VMAX มา 1 ใบ แล้วก็มีฟอยล์ 3 เทรนเนอร์ เทรนเนอร์ Energy แล้วก็ได้ V ได้ ว้าว นี่คือ Radiant Radiant ลิซาดอนที่เบต้องการใบนี้คือ 500 บาท ถ้าขายในเมืองไทยนะ ใบนี้คือ 500 บาท เลิศ นี่ พี่เอได้ Radiant มาแล้วใน 1 กล่องแน่นอนทุกคน แสดงว่าเราจะได้ Radiant กล่องละ 1 ใบแน่ๆ ซองสุดท้าย ซองสุดท้ายจะได้อะไร ว้าว ได้ V-Star มา และก็นี่ได้ฟอยล์มานะคะ จบเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาสรุปการ์ดกันค่ะ ได้มาเป็น Radiant ลิซาดอนหรือ Radiant ชาริสานั่นเอง เป็นการ์ดของที่ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาขายอยู่ที่ 9 ใบนะ ดูสิ ราคาจะอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเลยนะคะ ถ้าเราหาได้แบบนี้ 9 ใบนะ โอ้ว้าว ใบที่ 2 ที่พี่เอได้เป็น Radiant นะคะ เห็นไหมว่าบน ebay เนี่ย ที่เป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะคะ สามารถขายได้อยู่ที่ 1,000 บาทเลยนะ แล้วก็มีค่าชิปปิ้งต่างหากอีก 400 กว่าบาทค่ะ ใบที่ 3 ที่พี่เอได้มาพิเศษนะคะ นั่นก็คือเป็นการ์ดของเทรนเนอร์ระดับ SR นะคะ ใบนี้เนี่ยบน ebay ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย จะขายอยู่ที่ 416 บาทนะ และมีค่าชิปปิ้งอีก 500 กว่าบาทค่ะ นี่คือการ์ด AR ใบแรกที่เพได้นะคะ สวยไหม ดูราคาบน ebay ค่ะ ก็จะขายอยู่ที่ 200 บาทนะ มีค่าชิปปิ้งอีก 700 รวมแล้วการ์ดใบนี้มูลค่าคือ 1,000 บาทนะคะ ในเมืองไทยเนี่ยการ์ดใบนี้ขายอยู่ที่ 200 บาทนะ เรามาดูการ์ด SAR ที่เพได้นะคะ ใบนี้สวยมากๆเลย บน ebay น่ะ ใบนี้เนี่ยเขาจะ start bid กันอยู่ที่ 700 บาทนะคะ และมีค่าชิปอีก 500 กว่าบาทเลย แต่ในเมืองไทยอ่ะใบนี้พี่เอว่าขายแพงไปนะคะ รู้สึกว่าใบนี้ราคาขายในเมืองไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 800 ถึง 2,000 บาทเลยนะ SAR นะคะ อีกหนึ่งใบที่พี่เอได้นะคะ ใบนี้เนี่ยบน ebay ขายได้เนี่ยมีการประมูลกันนะที่เป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็สามารถประมูลเนี่ยปิดไปได้ถึง 12 bid ด้วยกันนะ อยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ มีค่าชิปปิ้งอีก 200 แสดงว่าใบนี้มูลค่าคือ 2,000 เลยนะ โอ้ ใบนี้ 1 ใบก็หลุดค่ากล่องที่พี่เอซื้อได้แล้วนะคะ เพราะว่ากล่องนึงเนี่ยมูลค่า 1,600 บาท ถ้าพี่เอขายใบนี้ได้ก็คือกำไรแล้วค่ะ